วนเงินวอนเงินจัดเป็นต้นนั่นเอง ต่อมานะคะก็เป็นยุคของมาตรฐานทองคำจนกระทั่งนะคะในปี 2009 นี่เอง ก็ได้เกิดสกุลเงินดิจิทัลบนโลกใบนี้ สกุลเงินแรกเลยนะคะ นั่นก็คือ Bitcoin วันนี้นะคะเราจะมาทำความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์ต่างๆ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในธุรกิจ OxCash นั่นเอง กับคำศัพท์คำแรกนะคะ นั่นก็คือคำว่าคริปโตเคอเรนซีคริปโตเคอเรนซีนะคะเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะประเภทหนึ่งที่มีการเข้ารหัส ทางอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะเพื่อให้นำไปใช้งานได้ในแหล่งดิจิทัลที่มีการยอมรับ มีราคากลางในการซื้อขายแปรผันนะคะตามกลไกตลาดจึงสามารถที่จะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนมูลค่าผ่านโลกอินเทอร์เน็ตได้ ซึ่งนะคะคริปโตเคอเรนซีนั้นไม่ได้มีลักษณะทางกายภาพเหมือนกับสกุลเงิน ไม่สามารถที่จะจับต้องได้เหมือนกับเหรียญหรือธนบัตรทั่วไปที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันนั่นเอง นอกจากนี้นะคะคริปโตเคอเรนซีนั้นยังมีสกุลเงินอีกมากมาย แต่ละสกุลเงินนั้นนะคะก็มีคุณสมบัติที่ถูกพัฒนาขึ้นมาไม่เหมือนกัน ซึ่ง Bitcoin นะคะก็เป็นหนึ่งในสกุลเงินดิจิทัลที่ได้รับความนิยมอย่างมากที่สุดณขณะนี้นั่นเอง และปัจจุบันนี้นะคะโลกของเรานะคะได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเนื่องจากนะคะมีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่อยู่เบื้องหลัง นั่นก็คือเทคโนโลยีบล็อกเชนนั่นเองค่ะ เทคโนโลยีบล็อกเชนนะคะเป็นเทคโนโลยีการเก็บข้อมูล ในการบันทึกธุรกรรมที่มีความปลอดภัยสูง โปร่งใสแล้วก็ไม่มีการผ่านคนกลางทำงานนะคะบนระบบที่สามารถควบคุมตัวเองได้ โดยนะคะเทคโนโลยีบล็อกเชนนั้นจะเก็บข้อมูลไว้ในเครือข่ายคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของคนทั่วไปที่อยู่ในระบบทำให้นะคะเป็นเครือข่าย Decentralized หรือที่เราเรียกว่าเป็นระบบไร้ศูนย์กลางนั่นเอง ไม่สามารถที่จะถูกควบคุมได้ด้วยแบงก์ใดแบงก์หนึ่ง หรือนะคะรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่ง ส่งผลให้เกิดการแทรกแซงข้อมูลนั้นเกิดขึ้นได้ยากมากๆ เพราะแฮกเกอร์นะคะจะต้องแฮกข้อมูลของคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องในระบบทั่วโลกเครือข่ายถึงจะล้มเหลว ซึ่งนะคะเป็นไปได้ยากมากๆนั่นเอง และอีกคำศัพท์หนึ่งนะคะนั่นก็คือคำว่า smart contract Smart Contract นะคะเป็นสัญญาอัจฉริยะหรือชุดคำสั่งทางคอมพิวเตอร์นั่นเอง ซึ่งนะคะเป็นโปรแกรมที่สามารถดำเนินการได้ด้วยตัวเองเมื่อครบเงื่อนไขข้อตกลง แล้วก็ยังสามารถที่จะตัดตัวกลาง แล้วก็ลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นระหว่างการทำธุรกรรมออกไปได้ นอกจากนี้นะคะ Smart Contract นั้นได้เป็นโปรแกรมที่วิ่งอยู่บนเทคโนโลยีบล็อกเชนอีกด้วย หมายความว่านะคะ Smart Contract นั้นได้สืบทอดคุณสมบัติของเทคโนโลยีบล็อกเชนมาทั้งหมดเลย อย่างเช่นเรื่องของความน่าเชื่อถือ เรื่องของความโปร่งใส ตรวจสอบย้อนหลังได้และก็ยังปลอดภัยอีกด้วย ซึ่งนะคะเป็นพื้นฐานของเทคโนโลยีบล็อกเชนนั่นเอง ที่สำคัญมนุษย์ไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขหรือปลอมแปลงโกงสัญญาที่ถูกเขียนไว้ได้นั่นเองสำหรับนะคะตัวอย่างที่เก่าแก่ที่สุดเลยนะคะของ Smartcontract นั่นก็คือตู้กดน้ำอัตโนมัติ เมื่อคุณนะคะได้ใส่เงินเข้าไปตามจำนวนที่กำหนด ตู้ก็จะออกสินค้าที่เราเลือกให้โดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ และอีกคำศัพท์หนึ่งนะคะนั่นก็คือกระเป๋าเงินคริปโตเคอเรนซีหรือ cryptocurrency wallet นั่นเอง ทุกท่านนะคะสามารถที่จะเก็บสกุลเงินดิจิทัลไว้ในกระเป๋าเงินคริปโตเคอเรนซีซึ่งนะคะทำหน้าที่คล้ายๆกันกับกระเป๋าที่เอาไว้เก็บเงินธนบัตรหรือเหรียญที่เราใช้กันในชีวิตประจำวัน แต่นะคะจะต่างกันตรงที่ถูกเอาไว้ใช้เก็บสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะเท่านั้น ซึ่งเป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยให้ทุกท่านนั้นรักษาความปลอดภัยแก่เหรียญคริปโตเคอเรนซีของตัวท่านเอง โดยแพลตฟอร์ม OxCashNFTPro นะคะจะใช้กระเป๋า MetaMask กระเป๋า TP นะกระเป๋า Bitget หรือนะคะจะเป็นกระเป๋า OxCash นะคะหรือ Ox Wallet ของเรานี่เองนะสามารถที่จะทำการดาวน์โหลดผ่านมือถือของท่าน ไม่ว่าจะเป็น Play Store หรือ App Store หรือจะเป็นเครื่อง Android หรือ iOS ทำการดาวน์โหลดฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ที่สำคัญนะคะ ทุกท่านจะได้รับ 12 วลี 12 วลีนี้สำคัญอย่างมากๆ ห้ามถ่ายรูป ห้ามแคปหน้าจอ ให้จดลงกระดาษเพียงเท่านั้น เพื่อป้องกันการเสียหายจากแฮกเกอร์ในการเข้ามาแฮกข้อมูลบนสมาร์ทโฟนของท่านนั่นเอง เมื่อเราทราบแล้วนะคะว่าเราจะเก็บเงินดิจิตอลหรือคริปโตเคอเรนซีของเรานั้นไว้ในกระเป๋า wallet นะคะ ทุกท่านยังสามารถที่จะถอนเหรียญดิจิตอลนะคะเป็นเงินบาทได้ที่ Cryptocurrency Exchange นั่นเอง ซึ่งเป็นกระดานนะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่ได้รับการรับรองจากกลต.ตามกฎหมาย ซึ่งนะคะเป็นกระดานเทรดเพื่อการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลของสัญชาติไทย เพื่อให้ทุกท่านนั้นสามารถที่จะโอนเหรียญคริปโตเคอเรนซีต่างๆ ไปยังกระดานอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือต่างประเทศ ได้ในราคาที่ถูกลงและก็ยังรวดเร็วขึ้นอีกด้วย กระดาน Bitkub นะคะซึ่งเป็นกระดานที่ได้รับใบอนุญาตจากศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ หรือที่เราเรียกกันย่อๆว่ากลต.นั่นเอง จึงทำให้ทุกท่านนะคะสามารถที่จะนำเหรียญดิจิทัลที่มีรายได้จากแพลตฟอร์ม OxCashNFTPro มาถอนเป็นเงินบาทได้ที่มีค่าธรรมเนียมถูกและยังปลอดภัยอีกด้วยนั่นเอง นี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดนะคะที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นนะคะ ซึ่งทุกท่านนะคะมีโอกาสที่จะเรียนรู้ได้ภายหลังนะคะ ก็สามารถที่จะหาความรู้เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Google หรือ YouTube เพื่อมานำมาประยุกต์ใช้ในการต่อยอดธุรกิจนั่นเอง